ก้าวแรกในวันวาน ก้าวแห่งการพัฒนาในวันนี้ และก้าวล้ำในวันหน้า บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน นับจากวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อันเป็นวันแรกที่สถาปนาการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย เรื่อยมาจนถึงการเปลี่ยนแปลงสู่ความเป็นบริษัทมหาชน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จวบจนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ทอท ได้ดำเนินงานบริหารจัดการท่าอากาศยานแห่งชาติ เพื่อรับใช้คนไทยทั่วประเทศถึง หก แห่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ท่าอากาศยานดอนเมือง ก้าวแรกของการพัฒนาการให้บริการทางการคมนาคมขนส่งทางอากาศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ท่าอากาศยานเชียงใหม่ ประตูสู่ธรรมชาติและศิลปะวัฒนธรรมภาคเหนือ ท่าอากาศยานหาดใหญ่ เชื่อมผสานการค้าแดนใต้ และท่าอากาศยานภูเก็ต เปิดช่องทางสู่ไข่มุกอันดามัน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่าอากาศยานเชียงราย การเชื่อมผ่านล้านนาสู่เศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้าน และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ศูนย์กลางการบินอันยิ่งใหญ่ หนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทย ถ้าจะย้อนมองจากอดีตจนปัจจุบัน คงมีคนเพียงไม่กี่กลุ่ม ที่จะมองเห็นถึงความสำคัญของการมีอยู่ของท่าอากาศยาน และมีคนจำนวนไม่น้อย ที่ไม่เคยมีโอกาสได้ใช้บริการจากท่าอากาศยานเลย หลายคนเข้าใจว่า ท่าอากาศยานให้ประโยชน์เฉพาะคนที่มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบินเท่านั้น แท้จริงแล้ว การมีท่าอากาศยานคือการสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกชีวิตในประเทศ ท่าอากาศยานคือประตูที่เปิดรับการเข้ามาของนักท่องเที่ยว นักธุรกิจผู้นำเอาเม็ดเงินเข้าประเทศ เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้จากชุมชนหนึ่ง แผ่ขยายไปยังชุมชนอื่นๆ การนำเข้าส่งออกสินค้าต่างต้องอาศัยท่าอากาศยานเป็นสถานที่ขนถ่ายสินค้า เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางการค้าขาย ทำให้สินค้าจากหมู่บ้านหรือตำบลเล็กๆของไทย มีชื่อเสียงไปไกลทั่วโลก จากวันนั้นถึงวันนี้ Aot ก้าวย่างสู่ปีที่ สามสิบ อย่างมั่นคง เป้าหมายสูงสุดของเราคือการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการ ควบคู่ไปกับการให้ความมั่นใจในความปลอดภัย เพื่อยกระดับท่าอากาศยานไทย สู่การเป็นท่าอากาศยานชั้นนำของโลก สามสิบ ปี บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ปลอดภัยคือมาตรฐาน บริการคือหัวใจ